สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวก็ละพี่น้อง ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องพระเอกกับนางเอก บอสแพรวบอสซันละพี่น้อง โดนจับจูดคู่แล้ว1พี่น้อง แพรวซันน่ารักที่สุดเลยพี่น้อง ยายนิวขออนุญาตบอสแพรวอ่านคอมเมนต์สู่ฟังพี่น้อง เป็นตาฮักคักบอสแพรวบอสซัน เมื่อคืนนี้เพิ่นก็งานบ้านนี่ลุยพี่น้อง เพิ่นก็ขึ้นไปร้องเพลงคู่กันพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงก็คอมเมนต์รัวๆเลยพี่น้องจ้า น่าฮักคัก ยายนิวขออนุญาตบอสแพรวอ่านคอมเมนต์สู่ฟังเด้อจ้า น่ารักที่สุดเลย ป๊าด พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงส่งหัวใจให้พระเอกกับนางเอกรัวๆเลยค่ะ น่ารักที่สุดเลย เป็นคู่ที่เหมาะสม คู่สร้างคู่สมกันที่สุดเลยค่ะ พี่น้อง ก็มีอีกคลิปหนึ่งเพิ่นไปกินข้าวนำกันพี่น้อง กินข้าวกับพี่ กินข้าวกับพี่อะไรก็อร่อยนะน้อง ว่าซั่นพี่น้อง เป็นตาฮักคักพี่น้องจ้า น่ารักที่สุดเลย แม่นอีหลีครับ พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงเพิ่นก็ส่งหัวใจให้รัวๆ น่ารักที่สุดเลยพี่น้อง เพิ่นว่า ห่าลางคนเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดพี่น้อง เพิ่งมาหลงรักบอสแพรวบอสซันพี่น้อง ซื้อแล้วออกบ่หาทางออกบ่เจอว่าซั่นพี่น้องจ้า ฮักดาราฮักนักร้องมาหลายคนก็บ่เคยหลงปานนี้ว่าซั่น หลงพระเอกกับนางเอกคักพี่น้อง เป็นตาฮักแต่พี่น้องจ้า แฟนเพลงแฟนคลับติดกัน น่ารักคักพี่น้องจ๋า คนน่ารักอยู่ไหนก็น่ารัก แถมยังอดทนกับแรงดราม่าเก่งมากลูก สู้ๆนะคะ กินง่ายอยู่ง่าย ไม่เรื่องมาก น่ารักที่สุดลูก ซั่นพี่น้อง เป็นตาฮักคักพี่น้อง พระเอกนางเอก ออร่าน่ากินมากค่ะ แต่ละวันน่ารักที่สุดเลย แม่นพี่น้อง พระเอกนางเอกเป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋า สวยหล่อน่ารักที่สุดเลยค่ะ พี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลง ส่งหัวใจให้รัวๆเลย ใช่ค่ะ กินข้าวสองคนอร่อยมาก แม่นอีหลีครับ อร่อยที่สุดเลย พักผ่อนบ้างนะลูก มีงานทุกวันปังๆนะคะ ครับผม คนหล่อ ใครบอกไม่หล่อ เอาปากกามานั่นเลยพี่น้อง แม่นอีหลีพี่น้อง หล่อคักหล่อแน่ พระเอกซันพี่น้อง เบิ่งมุมใดก็หล่อ สิแต่งตัวชุดใด ท่าใดทางใดก็หล่อพี่น้อง หล่อมาก กินง่ายอยู่ง่าย พระเอกนางเอกนี่แหละน่ารักที่สุดเลยค่ะ วันฟรีสไตล์ตามใจนางเอกหนึ่งวัน พระเอกน่ารักที่สุดเลย พานางเอกมาทำสวยด้วย น่ารักจังเลย แม่นพี่น้อง พระเอกดูแลเทคแคร์นางเอกดีคักเด้พี่น้อง ลาวบอกว่าทำด้วยใจ ลาวบอกว่าน่าฮัก ก็เดี๋ยวก็สิมาดราม่าว่าลาวจั่งซั้นจั่งซี้ แต่ที่ไหนได้ด้วยใจลาวฮักดูแลเทคแคร์นางเอกพี่น้อง โอ้ย น่ารักคักพี่น้องจ๋า พระเอก very gentleman น่าฮัก ดูแลเทคแคร์ ลาวบอกว่าดูแลเทคแคร์นางเอกด้วยใจ อร่อยไหมคะพระเอกนางเอกสวยหล่อค่ะ ชอบจริงๆ คู่นี้ แม่นอีหลีพี่น้อง สวยน่ารักที่สุดเลย พระเอกนางเอก เห็นแล้วยิ้มตาม แม่นพี่น้อง เบิ่งบ่ได้ก็ยิ้มตาม ยิ้มตามมีความสุขนำเพิ่นเด้พี่น้อง เห็นนางเอกมีความสุข พระเอกมีความสุข เฮาก็ยิ้มตามพี่น้อง เพราะเฮาเป็น FC เฮาก็ดีใจนำเพิ่นพี่น้องจ้า จั่งใดก็ขอให้พระเอกนางเอกพร้อมทั้งทีมงานสุผู้สุคนเฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อจ้า เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง รวยร้อยล้านพันล้านเด้อจ้า สาธุ รวยอยู่แล้วก็รวยยิ่งๆ ขึ้นไปจ้า พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย